อ้าวเบบี้ง่วงนอนแล้วเหรอ อ้าวเบบี้ง่วงนอนแล้วเหรอ ตี 3 9 นาทีนะคะ ต่อทำไมอะ ต่อทำไม เบบี้ต่อทำไม อ่ะห่มผ้าห่มน้องนอนเถอะ ผ้าห่มเน่าเลยห่มผ้าห่มเน่าเลย ห่มผ้าห่มเน่านอน เอาถุงเท้าเก็บ เก็บเปล่า ไม่เก็บ กินไปเลย เออ มันสกปรกไหม กินไปเลย เพิ่งซักนะคะ แต่ยังไม่ได้ใส่ เนี่ยเพิ่งใส่ให้เขาเมื่อกี้นี่แหละ อยากกินก็กินไปเลย ขอ มันกินไม่ได้ มันสกปรกนะ ถ้าหนูโตไปนะ หนูกินไม่ได้นะ กินไม่ได้ อ่ะ เอาคืน เอาคืน เอากินไปเลย กินไปเถอะ เออ เออ ถีบ ถีบแม่เลย กินไปเถอะ กินได้ลูก เข้ามาดูชัดๆเหรอว่าแม่ทำอะไร ฮะ เอามาดูชัดๆเลย ให้ดูท่า เออ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจะไปไหนเนี่ย ยังคลานไม่ได้ แค่ยกตัวเฉยๆ เอ๊ะเก็บแขนเดี๋ยวนี้ เก็บแขนไว้ข้างหน้า ผลักไป อันนี้กั้น หนูจะไม่มีสิทธิ์ อ่ะแม่ถอดออกอ่ะ ถอดถุงเท้าออก โอเคไหม กั้นไว้ทุกคน กั้นไว้ กั้นไว้ หมดแรงแล้ว สลบไปแล้วนะ เดี๋ยวซูมดูหน้าใกล้ๆนะคะ กั้นไว้ กั้นไว้ สลบแล้ว น้อง ลิลิน ทำไม ห้ามจับ เอาโอเค เดี๋ยวพาเขาเข้าเต้าก่อนแล้วเขาเข้าเต้าเขาจะนอนแหละ หายใจออกไหมเนี่ย จมูกแบนพอดีลูก เขาง่วงนอนแหละ แล้วทำไมแม่ถึงไม่ยอมพาลูกนอนคะ อีดอกจะนอนได้ไงกูถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย ไม่เห็นเหรอ <laughs> โอเค ลิลิน ลูก เร็ว ลิลิน ทำอะไรอ่ะ นี่ซิทอัพแล้วครับ ซิทอัพแล้วครับ ซิทอัพแล้วครับ นี่ซิทอัพตอนตี 3ครับ นี่พลิกมาอีกตลบหนึ่งครับ กินที่แล้วครับ ไว้ กลับไปที่เดียวเองโน่น กลับไป กลับไปเดี๋ยวโอ้เอากลับไปนางอ้วน กลับไป กลับไป กลับไปได้ยัง เร็ว กลับไปอีกเร็ว กลับไป ไปนอนกันดีกว่า เอ้ยนอนกันดีกว่าน้องไม่รื้อ แม่จัดที่นอนให้แล้ว เฮ้ยจะรื้อทำไม นี่ไง เป็นทั้งผ้าห่มและเป็นทั้งผ้าปู นุ่มๆ น้องชอบ มันไม่มีขนด้วยนะ ไม่แพงแล้วก็คุ้มมาก เฮ้ย ไป นอนแล้ว ไม่นอน บายบาย นอนก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะพาลูกกินนมนอนแล้ว เอ้า